สวัสดีครับ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ เนื่องจากสถานการณ์ โควิด -19 ที่เรา กำลังเผชิญอยู่นี้นะครับก็ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนของเราต้องมีการปรับเปลี่ยนไป นะครับเพื่อให้เหมาะสมตามบริบทของสถานศึกษานะครับ ครับทาง สำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับได้ จัดให้มีโรงเรียนนำร่องนะ4โรงเรียนด้วยกันเพื่อ ได้ติดตาม การจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับเพื่อหารูปแบบ ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพนะครับ ก็คือ 1 โรงเรียนโนนไทยครุอุปถัมภ์ 2 โรงเรียนกุดจิตวิทยา 3 โรงเรียนด่านเกวียนวิทยา และ 4 โรงเรียนสแกราชทวัฒศึกษานะครับ หลังจากที่เราได้ลงไปเยี่ยมนะครับแล้วไป ดูถอดบทเรียนโรงเรียนนำร่องทั้ง4โรงเรียนนี้นะครับเราก็สรุป แนวทางการดำเนินการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ออกเป็น4มิติ5มิติด้วยกันนะครับ มิติที่1ครับมิติด้านการบริหารจัดการ นะครับมิติที่2เป็นมิติด้านการพัฒนาหลักสูตร มิติที่3เรื่องมิติ ด้านการจัดการเรียนรู้ มิติที่4มิติด้านการวัดและประเมินผลการเรียน นะครับและมิติที่5นะมิติ ส่วนเสริมและส่วนขยายเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับเราก็มีการ ใช้รูปแบบการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ on air on hand on demand หรือ on-site ก็ตามนะครับ เพื่อ ให้การเรียนการสอนของเรานั้นได้ มีคุณภาพ นะครับ จาก การประกาศของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่สท 04306/ว 2801นะครับได้พูดถึงแนวทางการ ลดภาระครูนักเรียนและผู้ปกครอง นะครับในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับ แล้วก็ทางหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นของเรานะครับที่มท 0816.3/ว 1839 ลงวันที่ 25 สิงหาคม 2564 นะครับได้พูดถึงเรื่องของการปรับ กระบวนการเรียนการสอนนะตลอดจนถึงการ ปรับเรื่องของการวัดผลประเมินผลเพื่อลดภาระให้กับ ผู้เรียนนะครับ ครับมิติด้านการวัดและประเมินผลนะครับ จากที่เราได้ถอดบทเรียนนะครับ แล้วก็ความสอดคล้องของแนวทางปฏิบัติของกระทรวงศึกษาและก็ของกรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่นนะครับเราก็สรุปรายละเอียดในเรื่องของด้านการวัดผลและประเมินผล ออกเป็น 10 ข้อย่อยด้วยกันนะครับ 1นะครับ เครื่องมือ การวัดผลที่หลากหลายนะครับก็คือหมายถึงโรงเรียนควรใช้เครื่องมือหลากหลายไม่ว่าเรื่องของการสังเกตการสัมภาษณ์นะครับการประมวลผลจากใบงานการประมวลผลจากการปฏิบัติ นะครับการประเมินผล ด้าน Mind Map อะไรต่างๆนะครับให้มีหลากหลาย นะครับนอกจากการประเมินเฉพาะการวัดด้วยข้อสอบนะครับ 2. การประเมินผลจาก หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะประเมินผลจาก on air ออนไลน์ on hand on demand หรือ on site นะครับได้หมดนะครับให้ตามให้ ขึ้นอยู่กับบริบทของสถานศึกษาที่จัดนะครับ ข้อที่3ครับลดความซ้ำซ้อน ในเรื่องของการทำข้อสอบนะปริมาณของข้อสอบนะครับก็ควรจะลดลงนะฮะซึ่งสถานการณ์ โควิด -19 นี้นะครับเราคงจะไม่เน้นที่การทำข้อสอบจำนวนเยอะๆนะครับเราก็ต้อง ลดปริมาณข้อสอบลงแล้วก็ใช้ การประเมิน ด้วยวิธีอื่นนะครับเช่นเรื่องของการ วัดผลจากใบงานการอัดคลิปการปฏิบัติอะไรต่างๆนะครับ ข้อที่4ครับลดการบ้าน อันนี้เป็นการลดภาระของทั้งเด็กและก็ผู้ปกครองนะเนื่องจากว่าการเรียนด้วยออนไลน์นั้น นะครับ ทุกวิชาก็จะพยายามที่จะให้เด็ก ทำการบ้านนะครับหรือทำใบงานพร้อมๆกันนะตรงนี้ก็เป็นนโยบายที่อาจจะต้องลดการบ้านลงนะครับ ข้อที่5การ การนับชั่วโมงเรียนนะครับอันนี้เพื่อเป็นการลดภาระเด็กนะครับก็จะต้อง มีการนับชั่วโมงเรียนอย่างหลากหลายนะครับไม่จำเป็นจะต้องนับในการสอนสดหรือสอนออนไลน์เท่านั้นนะครับอาจจะเป็นนับจาก การศึกษา ด้วยสื่อที่แขวนไว้นะเป็นสื่อแห้งนะครับหรือการนับชั่วโมงเรียนจากใบงานนะครับ ต่างๆอันนี้ก็ถือว่านับชั่วโมงเรียนในยุคโควิด -19 นี้นะครับ เราก็ไม่ควรจะ ให้เด็กได้ติดรอติดมศนะครับ เราจะควรจะต้องมีกระบวนการช่วยเหลือกระบวนการติดตามเด็กนะครับให้ได้ศึกษาในรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็นับเป็นชั่วโมงเรียนให้เด็ก นะฮะ ข้อที่6ครับ การบูรณาการการสอนและการวัดผลนะครับการวัดผลนอกจากจะใช้ วิธีการวัดอย่างหลากหลายนะครับใช้เครื่องมืออย่างหลากหลายแล้วนะครับเราก็ควรจะ ทำการบูรณาการนะครับโดย สื่อ ร่วมกันหลายๆวิชานะครับออกสื่อออกใบงาน ชนิดเดียวกันแล้วก็ วัดผลได้หลายๆวิชา นะครับอันนี้เป็นเรื่องการบูรณาการนะครับ ข้อที่7การปรับเปลี่ยนบทบาทของผู้ปกครอง นะครับใน เรื่องของผู้ปกครองก็จะมี บทบาท มากในการเรียนออนไลน์นะครับที่อยู่ที่บ้าน นะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็จะมีส่วนร่วมในการ กำกับดูแลนะครับร่วมกันศึกษาใบงานแล้วก็ให้เด็กได้ทำงานตามที่คุณครูได้มอบหมายไปนะรวมทั้งผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมในการประเมินผลเด็กด้วยนะครับอันนี้เป็นบทบาทของผู้ปกครองในยุคใหม่นี้นะครับ ข้อที่8การปรับรูปแบบ คะแนนสอบกลางภาคและปลายภาคนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับเราคงจะยกตารางสอบหรือยกตารางสอนไปไว้ในการเรียนการสอนออนไลน์คงไม่ได้นะครับเราคงต้องปรับในเรื่องของตารางสอนให้มีความยืดหยุ่นนะครับไม่แน่นเกินไปนะครับเพราะว่า สื่อเทคโนโลยีนะครับถ้าเราเรียนติดต่อกันนานๆนะครับก็จะทำให้ เครื่องร้อนนะครับหรือ อาจจะดับนะครับหรืออาจจะทำให้เด็กต้องเสียค่าใช้จ่ายในค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นการปรับ การสอบกลางภาคและปลายภาคนั้นก็คงจะต้อง ปรับเปลี่ยนจาก ทำข้อสอบอย่างเดียวนะฮะปรับโดยการนำคะแนนเรื่องของการปฏิบัตินำคะแนนจากใบงานอะไรต่างๆนะครับมาทดแทน ในเรื่องของการสอบกลางภาคและปลายภาคด้วยนะครับโดยพยายามลดข้อสอบลงให้น้อยลงนะครับ ข้อ 9 นะครับ การที่จะงด การนำคะแนนโอเน็ต นะมากรอก ในทะเบียน การวัดผล การเรียนของนักเรียนนะครับ หรือปถ.1นะฮะอันนี้ก็ต้องลดนะครับ เพราะว่าทางกระทรวงศึกษาเองก็ได้ประกาศให้มีการ สมัครใจในการสอบโอเน็ตนะครับ แล้วก็ไม่ต้องนำผลมาใช้ในการตัดสินผลการเรียน แล้วก็นำไปเข้าศึกษาต่อต่างๆนะครับ อันนี้ก็เราก็งดไปนะครับ ข้อสุดท้ายข้อ 10 ครับ การลดภาระชิ้นงานหรือโครงงานลงนะครับ อันนี้ก็คงจะสอดคล้องในเรื่องของการบูรณาการ ก็พยายามให้ชิ้นงานให้น้อยลงนะครับ โดยพยายามให้เด็กได้ศึกษาจากใบงานนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการวัดผล จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะลดภาระเด็กให้มากที่สุดครับ